สวัสดีครับวันนี้ผมมดเอ็ก Koi to you นะครับจะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นลิ้นสแตนเลสนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตสำหรับพี่ๆหลายๆท่านกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นน้ำตกแบบสแตนเลสแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบชุดสำเร็จในตัวนะครับแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้ายอดนิยมของพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการวัดขนาดอะไรต่างๆในกระบวนการสั่งนะครับว่า
Okay.
ต้องการความยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เราควรวัดตรงไหนบ้างและทำอย่างไรนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลิ้นน้ำตกสแตนเลสนะครับครับลิ้นน้ำตกตัวนี้นะครับเหมาะกับบ่อปลานะครับหรือสระต่างๆเนี่ยที่ทำอ่างกักเก็บในตัวนะครับดังที่เห็นในภาพนี้เลยเห็นไหมครับ อ่างกักเก็บในตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือก่อขึ้นมานะครับมีช่วงแกปความลึกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมีการกักเก็บอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ค่อยเอ่อขึ้นมาอีกทีนึงนะครับการเอ่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาลิ้นตัวนี้เนี่ยไปใส่อยู่ที่จุดที่เราต้องการไม่ให้ม่านน้ำออกนะครับเวลาเราไปใส่เนี่ยเราก็จะต้องทำการวัดก่อน ครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาชมวิธีการวัดการสั่งการผลิตนะครับว่าลิ้นแต่ละอย่างเนี่ยมีการวัดมีการสั่งผลิตอย่างไรกันบ้างลิ้นน้ำตกตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับบ่อที่เราสร้างไว้เป็นอ่างกักเก็บในตัวนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปใส่นะครับสมมุติว่าเราทำอ่างกักเก็บในตัวไว้นะครับมีความหนาของขอบปูนอยู่ที่สิบเซนติเมตรเนี่ยดังนั้นในสิบเซนติเมตรตรงนี้นะครับเวลาเรา ยึดติดเข้าไปนะครับโดยใช้กาวตะปูอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นในส่วนนี้นะครับเพราะว่ามันติดกับผนังปูนถัดมาส่วนที่มันยื่นออกมาเนี่ยเราต้องการยื่นเท่าไหร่เราก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ ส่วนความยาวของลิ้นน้ำตกนะครับตรงด้านนี้นะครับก็คือความยาวเราต้องการเท่าไหร่เราก็สามารถวัดมาได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความสูงของด้านบริเวณนี้นะครับว่าเราต้องการความสูงเท่าไหร่นะครับถ้าแนะนำนะครับก็มีความสูงอยู่ที่สี่เซนห้าเซนเจ็ดเซนประมาณนี้ครับกำลังดูสลิมสวยๆนะครับ ความยาวในส่วนนี้นะครับต้องการเท่าไหร่เราสามารถผลิตให้ได้หมดนะครับอันนี้ และที่สำคัญสแตนเลสตัวนี้เราใช้เกรดสามหนึ่งหกเลยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ หลังจากที่ทราบระยะกันหมดแล้วนะครับเราก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าต้องการ A เท่านี้ B เท่านี้ C เท่านี้นะครับและทางเรานะครับก็จะผลิตให้ท่านเลยเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นม่านน้ำตกสแตนเลสแบบอ่างกักเก็บในตัวนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสินค้ายอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาทำอ่างกักเก็บในตัวอะไรต่างๆนะครับเพราะเรามีให้ครบไปถึงเสียบท่อใช้ได้เลยนะครับทีนี้นะครับวิธีการวัดการสั่งการผลิตเนี่ยมีขั้นตอนดังนี้ครับ อันดับแรกเลยเราต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวในส่วนนี้นะครับต้องการเท่าไหร่เมตรหนึ่งแปดสิบแปดสิบห้าเซนแปดสิบสามเซน เราสามารถผลิตให้ได้หมดนะครับ อันนี้ตรงส่วนนี้นะครับ ถัดมาด้านความสูงตรงนี้นะครับ ความสูงตรงนี้เนี่ยเราต้องการความสูงเท่าไหร่ก็สามารถสั่งผลิตได้นะครับ เราผลิตให้ท่านได้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวอ่างกักเก็บในตัวตรงนี้นะครับ ตามที่เห็นในภาพเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่า เวลาเราสั่งเนี่ยเราต้องเผื่อระยะไว้อย่างไรนะครับ เวลาเราสั่งส่วนใหญ่ตัวอ่างกักเก็บในตัวแบบนี้นะครับ เราจะนำไปใส่กับช่องของกำแพง หรือช่องของผนังต่างๆ ที่เราเว้นช่องว่างไว้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นผนังพวกนี้เนี่ยจะมีความหนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเซนสิบเซนสิบห้าเซน ขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในผนังของปูนถูกต้องนะครับ ดังนั้นเวลาเราวัดเนี่ยเราต้องวัดตัวระยะนี้แล้วก็บวกเผื่อระยะที่เราต้องการมันยื่นออกมาจากผนัง สมมุติในภาพนะครับ ผนังหนาอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วเราต้องการให้มันยื่นโชว์ออกมาจริงๆเนี่ยประมาณห้าเซน ดังนั้นนะครับ เราต้องสั่งทั้งหมดเท่าไหร่ครับสิบห้าเซนถูกต้องไหมครับ ก็คือสิบบวกห้าไอ้สิบเซนเนี่ยอยู่ในปูนอีกห้าเซนถึงยื่นออกมาโชว์นะครับอ่าแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความสูงของด้านบริเวณนี้นะครับ ว่าเราต้องการความสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่เซนห้าเซนเจ็ดเซนสามารถสั่งเราได้หมดนะครับ เราก็ผลิตให้ท่านได้นะครับ ได้ทุกขนาดเลย ถัดมานะครับอีกอย่างอย่างที่หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาก็คือตรงจุดท่อเข้านะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ จุดท่อเข้าบริเวณนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดด้านล่างแบบภาพนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าท่อเข้าด้านล่างนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือท่อเข้าด้านหลังนะครับ ท่อด้านด้านหลังก็จะเป็นตามภาพนี้เลยเห็นไหมครับ ท่อจะอยู่ด้านหลัง ทีนี้เนี่ย เข้าด้านล่างหรือด้านหลังก็ตามเนี่ยไม่มีผลเกี่ยวกับการออกของม่านน้ำตกใดๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าหน้างานนั้นๆเนี่ยจะสะดวกต่อแบบไหนนะครับ ตัวท่อเข้าเนี่ยเราทำไว้เป็นเกลียวในหนึ่งนิ้วครึ่งครับผม ไม่ว่าพี่ๆท่านใดนะครับ ต้องการไซส์ขนาดเท่าไหร่ยื่นเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับสั่งเราได้หมดนะครับ เราผลิตตามออเดอร์นั้นๆให้อยู่แล้วนะครับ ใช้เวลาผลิตเนี่ยไม่นานนะครับ ต้องบอกไว้ว่าเราใช้เกรดสามหนึ่งหกนะครับ ทนทานอายุการใช้งานยาวนานแน่นอนครับ ท่านใดนะครับสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลหรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ koi to you นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำการวัดขนาดอะไรต่างๆให้ครับ สวัสดีครับ